รอก rare item นะครับที่ไม่ค่อยได้เห็นมานะครับตัวนี้นะจะเป็น Daiwa นะครับ ดี หนึ่งพันสาม บี นะครับเป็น Bass Bass Spin นะครับ Daiwa Bass Spin D หนึ่งพันสาม นะครับ ก็น่าจะขนาดพวกประมาณ บี จี สิบสาม นะ บี จี สิบสาม บี จี เกือบเกือบ บี จี สิบห้า ได้นะนะครับนะ คล้ายๆกันนะครับกับสไตล์พวก บี จี นะครับลูก spool จะเป็นลูก spool เป็นคาร์บอนนะครับนะ นะครับ นะครับน่าจะเป็นพวกรุ่นพี่ บี จี นะนะชอบตรงลวดลายปลาแบสนี่แหละนะเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้นะครับนะ นะครับสภาพนะครับนะนะเดี๋ยวมาชมกันนะครับนะเก็บสะสมนะครับพวกนี้นะครับนี่นะครับเป็น <coughs> Bass Spin นะครับ รูปรูปทรงปลาแบสนะครับ นะครับปลาแบสสติกเกอร์ปลาแบสนะแล้วก็ <coughs> ปลายรุ่นนะครับเป็น ดี หนึ่งพันสาม บี นะครับนะ โลหะนะครับตัว body พวก body จะเป็นโลหะนะครับตัวนี้นะครับสภาพสภาพถือว่ายังสวยน่าเก็บน่าสะสมไว้นะครับ น่าเก็บน่าสะสมไว้นะครับ Made in Japan นะครับ นะครับ Japan นะครับ สภาพสวยนะครับ แผ่นหลังต่างๆนะครับ ขารอกนะครับ ขารอกยังสวยนะยังสวยอยู่นะครับ body โลหะนะครับ นะครับ นะครับขารอกสามารถสับซ้ายขวาได้นะครับเป็นขารอกโลหะนะครับสับซ้ายขวานะครับพับเก็บนะครับแขนแน่นๆเลยตึงๆแน่นๆเลยเนี่ย นะครับสับซ้ายขวาคลายฝาเปิดฝาย้ายฝั่งนะคลายสกรูย้ายฝั่งมาได้นะครับ knob knob จะเป็นแบบนี้ knob เล็กนะครับ สไตล์นี้นะครับ นะครับ ส่วนตัวโรเตอร์นะครับ โรเตอร์นะครับทรงสไตล์พวก Phantom นะครับจะมีปูดๆขึ้นมานะเหมือนทรงพวก Phantom นะครับนะ นะครับไอตัวฝาเพจนะครับฝาเพจโรเตอร์นะครับนะ ทรงคล้าย Phantom นะครับ นะครับเนี่ยฝาเพจต่างๆนะหัวสกรูนะครับ นะครับน่าเก็บนะครับ roller นะครับหมุนนะ roller หมุนปกตินะครับ ครับ ตัว spool แล้วก็อย่างที่บอกนะ spool จะเป็น spool พวกคาร์บอนนะครับ spool คาร์บอนนะครับรูปปลานะครับลายลวดลายปลาปลาแบสนะครับ นะครับ ถ้าเป็นสภาพสวยๆกิ๊บเลยเนี่ยราคาสูงปี๊ดนะตัวนี้นะครับจริงๆนะครับนะผมก็หาเก็บอยู่แต่ว่าสภาพตัวนี้ผมปล่อย นะครับถ้าผมจะเก็บผมจะเก็บพวกพวกงานกล่องนะครับ งานพวกเก่าเก็บสภาพกิ๊บกิ๊บกิ๊กกิ๊กนะนะครับแต่ spool จะเป็น สีแดงเงี้ยนะทำเป็นคล้ายๆขอบร่องนะครับแบบ spin นะครับเอกลักษณ์นะครับ นะครับฝาปิดก็คล้ายๆ บี จี นะครับคล้ายๆ บี จี นะเปิดฝานะครับคลิกเสียงดังดี นะครับนะกดถอดนะครับคล้ายๆ บี จี เลยนะครับนี่นะจะเป็นแบบนี้นะ เฟืองนะครับ พวก กิ่งเสียงนะครับ ถอดฝาเปิดฝาก่อน แกนใหญ่นะครับเป็นแกนใหญ่ชุดชุดแกนใหญ่ กรอบแกนก่อนนะครับ นะนี่เป็นแกนใหญ่แบบนี้นะ นะ นะ อะไรอะไร บี จี นะอะไร บี จี นะครับโอ้ spool จะร่วงเอา นะครับโอเคนะครับกดถอดนะ นะประมาณนี้นะ ครับลูก spool สวยนะลูก spool ยังยังสวยอยู่นะครับ Bass Spin เดี๋ยวหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมล็อก <laughs> ล่อง spool หน่อย นะครับพวกนี้ใส่ใส่ต้องหาเหลี่ยม คล้ายๆพวก บี จี อ่ะใส่หาเหลี่ยมล็อกเข้านะโอเค นะนะครับเสียงดังดีนะครับนะ สภาพถือว่าสวยน่าเก็บยัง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 สวยน่าเก็บนะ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  นะครับโอเคนะครับ ระบบเบรกนะครับใช้งานปกตินะครับนะนะครับ เป็นเดินเงียบนะพวกนี้นะครับเป็นรอกเดินเงียบนะครับ นะครับ ลื่นปกตินะครับ นะล็อกหลังแข็งแรงหน้ารอกตีกลับเตะกลับปกตินะครับปลดล็อกหลังนะด้านท้ายตรงนี้ นะครับก็แกะดูแกะเช็คให้เรียบร้อยนะครับนะพร้อมใช้ได้เลยนะครับนะ เหลือไปเก็บนะครับ นะครับนะไม่ค่อยมีมาไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับนะพวก Bass Spin นะครับนะรหัสดีนะครับพวกรหัสดีนะครับ <coughs> ได้ว่านะครับนะ Bass Spin D หนึ่ง พันสาม บี นะครับนะครับนะครับสภาพสวยนะครับสวยน่าเก็บนะครับน่าเก็บ นะครับ เป็นรูปปลาแบสนะครับโลโก้ปลาแบสนะครับ นะครับเฟซบุ๊กเพจนะครับนะรอกตกปลาญี่ปุ่นมือสองอมตะนครชลบุรีนะครับนะรอกพวกคลาสสิกงานเก่างานเก็บหลากหลายสไตล์นะครับนะผมพยายามสรรหามาให้นานาได้ดูได้เลือกได้ชมได้ประมูลกันนะใน Facebook Page นะครับนะจากผมนะพิชานะครับนะก็ประมาณนี้นะครับนะครับก็ลองดูแล้วกันนะตามคลิปตามวิดีโอนะครับ